พูดที่ผู้รู้ใดๆในโลกติเตียนไม่ได้มี5อย่าง ถ้าโยมมีคุณสมบัติในการพูด5อย่างเนี่ยใครก็ตามในโลกติเตียนโยมไม่ได้ คืออะไร รู้กาละในการพูดกาละนี่พระเจ้ายกมาอันดับหนึ่งเลยพูดควรแก่การ 2พูดตามเป็นจริง3พูดอ่อนหวาน4ประกอบด้วยประโยชน์5พูดด้วยเมตตา ดีหมดเลยแต่โอ้โหไม่เมตตาเลย นะ อัดเปี้ยงๆมาก็ ถูกติได้อีกนะ ต้องคำพูดโยมก็ต้องประกอบด้วยเมตตา ควรแก่การตามเป็นจริงพูดอ่อนหวานพูดประกอบด้วยประโยชน์พูดด้วยเมตตา ถ้าโยมทำคำพูดได้5อย่างเนี่ยพระศาสดาบอกว่าวิญญูชนติเตียนโยมไม่ได้เลย งั้นถ้าโยมจะให้สัมภาษณ์นะออกสื่ออะไรก็ตาม โยมทำคำพูดได้แบบนี้ ก็จะเลิศที่สุดดังนั้นหลักในการพูดของพระศาสดาเนี่ยตรัสไว้แง่มุมเยอะมาก